นะครับรุ่นเดียวคุณประจำโอรุณเนี่ยก็บอกว่าพี่หนานก็บอกว่าอันเนี้ยวัดระฆัง นะครับรวมทั้งเมื่อมีงานประกวดพระแม้จะไม่มีพิมพ์ปรกโพเขาก็เอาองค์นี้มานั่งคุยกันจนกระทั่งท่านวิโรจน์ราชรักษ์เกิดความรู้สึกว่าเออของท่านเนี่ยก็มีพิมพ์ปรกโพเนื้อจัดมากองค์นั้นเนื้อจัดมากนะครับเอ่ออยู่กับลูกชายขณะนี้เป็นรองผู้กำกับอยู่ที่ สุดท้ายอยู่ที่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้จะย้ายไปหรือมีเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้กำกับแล้วยังนะครับ แกก็เข้าใจและแกก็ยืนยันว่าของแกเป็นปรกโพแต่ว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกันกับของที่พี่ชยามรมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็เล่นแล้วหลุดแล้วหลงกันอยู่เหมือนกันนะครับเล่นหลุดแล้วหลง ในขณะเดียวกันเนี่ยเล่นหลุดหลงในแง่ของ อัปเกรดขึ้นมาจากหลวงปู่ภูกลายเป็น วัดระฆัง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวัดระฆังบางองค์เนี่ยกลายเป็นถูกมองว่าไม่ใช่ก็มีหรือถูกมองว่าน่าจะเป็นเกจิอาจารย์ ยุคต่อๆมาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าพระพิมพ์ปรกโพยังน่าพิสมัยและยังน่าล่าฝันมากกว่าพิมพ์อื่นนะครับยังน่าล่าฝันมากกว่าพิมพ์อื่นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้ละเลยพิมพ์อื่นไม่ใช่นะครับนะแต่ในกระบวนการศึกษาเรียนรู้เนี่ยขณะนี้เรากำลังบอกว่าพิมพ์ปรกโพเนี่ยเรากำลังศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับบรรดาเซียนทั้งหลาย แล้วเซียนเนี่ย เรียนรู้จากอะไรผมเรียนให้ทราบนิดนึงเลยนะครับถ้าเรื่องของพิมพ์ปรกโพเนี่ยเซียนกำลังเรียนรู้จากพวกเรา ต้องบอกว่าอย่างนั้น นะครับเพราะทำไมรู้ไหม ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยจะยอมรับแต่พอสื่อนำเสนออย่างเช่นผมในบทบาทของสื่อผู้ชำนาญการผมนำเสนอผ่านนิตยสารตั้งแต่ที่ผมทำนิตยสารของคนอื่นตั้งแต่สมัยนู้นนะครับตั้งแต่พุทโธนะโมพระเครื่องประยุกต์นะครับจนไล่มาเซียนพระ นะครับผมมาทำสนามพระ ผมก็ได้นำเสนอเรื่องของปรกโพต่อเนื่องมาเอ่อยิ่งซึมซับเข้าไปซึมซับเข้าไปเซียนก็เริ่มรู้สึกว่าเออนะบรรดาเซียนทั้งหลายก็เริ่มที่จะซึมซับศึกษาเหมือนกันและเริ่มยอมรับนะครับเริ่มยอมรับแต่ผมไม่อยากจะให้การชี้ขาดในที่สุดแล้วไปอยู่ที่เซียนเฉพาะเซียนอีก นะครับในที่สุดแล้วไอเราศึกษากันแทบเป็นแทบตาย นะครับแล้วเซียนก็ศึกษาไล่หลังเราเนี่ยแล้วหรือศึกษาไปพร้อมๆกับเราแต่ในที่สุดบทบาทของเซียนในตลาดเนี่ยกลายเป็นผู้ชี้ชัดเป็นผู้ฟันธงอีก นะครับเพราะฉะนั้นโอเคตรงนั้นเป็นบทบาทของเขาไม่เกี่ยวกันผมไม่ได้แอนตี้เซียนเพราะผมเองก็ถูกเรียกว่าเซียนคนหนึ่งแต่จริงๆไม่ใช่ผมไม่ใช่เซียนนะครับเพราะฉะนั้นบอกว่าผมจึงอยากให้ พวกเราเนี่ยนะครับทุกท่านเนี่ยนะครับลอง มีกำหนดตัวเองในการที่จะศึกษาและเรียนรู้นะครับและฟันธงได้ด้วยตัวเองนะครับและผมว่าพิมพ์เดียวพิมพ์สุดท้ายที่ยังอยู่ระหว่างแกว่งกันไปแกว่งกันมานี่แหละก็คือพิมพ์ปกโพนะครับเอาละครับเดี๋ยวจะได้มาเข้าเรื่องว่าพระปกโพจริงๆเนี่ยเป็นพิมพ์หลังสุดล้าสุดนะครับซึ่งผมแสดงความเห็นเอาไว้ในนั้นเมื่อสักครู่คุณนาถภูวนายโทรเข้ามานะครับ คุยถึงพิมพ์ปรกโพเล่าให้ฟังนิดนึงก่อน พี่นาถโทรเข้ามา ในฐานะพี่นาถเป็นซือเฮียผมเป็นซือตีนะครับมาจากสำนักกุศลเดียวกันก็ว่าได้แต่ว่าแนวทางในการศึกษาอาจจะแปลกแยกกันไปนะครับ พี่นาถบอกว่าตามความเห็นของพี่นาถอันนี้เป็นเป็นความเห็นนะครับบางทีเราก็จะได้เก็บข้อมูลไว้ว่าปกโพเนี่ยพี่นาถบอกว่าหนึ่งมีจริงแน่นอนสองเชื่อว่าจะเป็นพระที่ตระกูลต่างๆสร้าง จึงมีความแปลกแยกแตกต่างและมีจำนวนจำกัดอันนั้นคือทัศนะความเห็นซึ่งควรรับฟัง แต่สำหรับที่ผมนำเสนอในความเห็นส่วนตัวของผมเอาไว้เกี่ยวกับพิมพ์ปกโพ นะครับ ผมนำเสนอเอาไว้ว่าพิมพ์ปกโพเนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์หลังๆนะครับ ในเมื่อหลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ยนะครับท่านอาจจะสร้างสี่พิมพ์มาตรฐานที่เราเล่นหายอมรับคือพิมพ์พระประธานพิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์เกศบัวตูมและพิมพ์ฐานแซมท่านน่าที่จะสร้าง สี่พิมพ์นี้ก่อนเพราะถ้าเรามาดูสัดส่วนปริมาณการพบเห็นของสี่พิมพ์เนี้ยแน่นอนว่าสี่พิมพ์นี้เราพบเห็นได้มากกว่าพิมพ์ปกโพแน่นอนสัดส่วนปริมาณการพบเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยค่อนข้างมาก นะครับค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งความแปลกแยกของพิมพ์ปกโพก็มีแตกต่างไปจากสี่พิมพ์นั้นแปลกแยกตรงไหน แปลกแยกตรงที่หนึ่งเนื้อหาก็แตกต่าง อยู่ไม่น้อย นะครับแต่ศิลปะพิมพ์ทรงสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ นะครับสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมจึง ขออนุญาตที่จะเสนอแนวคิดของผมว่าปรกโพน่าจะเป็นพระที่สร้างในช่วงปลายของเจ้าประคุณสมเด็จ นะครับในช่วงปลายอันนี้คือนี่นี่เป็นแนวคิดเฉพาะนะครับยังไม่ได้ฟันธงยืนยันดังนั้นนะครับนะในช่วงปลายแต่ว่ากลุ่มช่างเนี่ยเป็นกลุ่มช่างเดียวกันจึงได้รับการถ่ายเทงานช่างถ่ายทอดศิลปะพิมพ์ทรงเฉพาะของแต่ละแม่พิมพ์ลงมาในพิมพ์ปรกโพจึงปรากฏเป็นปรกโพแบบพิมพ์พระประธานปรกโพแบบพิมพ์ทรงเจดีย์ปรกโพแบบเกศบัวตูมและปรกโพแบบฐานแซม เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมผมจึงนำเสนออยู่เนืองเนืองว่าพิมพ์ที่คลาสสิกมากๆคือพิมพ์ปรกโพโดยตัวผมเองผมชอบมากๆนะครับผมชอบมากๆว่าเออพิมพ์ปรกโพเป็นพิมพ์ที่ถือว่าคลาสสิกมากนะครับแล้วมันสื่อแสดงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้เราโน้มนำเข้ามาหาในการบูชานะครับนะเอาละครับเหตุที่นับถอยหลังจากหลังขึ้นมาเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า พิมพ์เกศบัวตูมซึ่งเรากำลังจะศึกษากันวันนี้นะครับกับพิมพ์ปรกโพธิ์ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ที่หายากมากที่สุดสองพิมพ์ นะครับพระสมเด็จเนี่ยในกระบวนทั้งหมดทั้ง ห้าแม่พิมพ์รวมทั้งปรกโพธิ์ด้วยนะครับหรือถ้าเราพูดถึงสี่แม่พิมพ์เนี่ย ไปถามบรรดาผู้ชำนาญการแต่ละท่านได้เลยนะครับจะลงความเห็นว่าพิมพ์พระประธานเนี่ยหายากมากอยู่แล้วนะครับโอกาสจะเห็นพิมพ์พระประธานเนี่ยน้อยมากแต่โอกาสจะเห็นเกศบัวตูมน้อยกว่า นะครับเกศบัวตูมเนี่ยเป็นพิมพ์ที่พบน้อย นะครับและก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่มีปริศนา ให้ ตั้งคำถามกันอยู่เนืองๆนะครับเนืองๆในอดีตเลยเนี่ย อาจจะเป็นคำถามประเภทนี้ในอดีตนะครับเวลามีงานประกวดพระบางครั้งระหว่างความเป็นทรงเจดีย์กับเกศบัวตูม นะครับระหว่างความเป็นทรงเจดีย์กับเกศบัวตูม นะครับบางครั้งกรรมการนั่งโต๊ะตัดสินพระสี่ห้าท่านเนี่ยอาจจะต้องมานั่งกระซิบกระซาบถามกันอันนี้มันเป็นเกศบัวตูมหรือว่าทรงเจดีย์วะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับบางทีก็ต้องมานึกเอ๊ะมัน เอ๊ะตรงนี้น่าจะเป็นเจดีย์มากกว่านะตรงนี้น่าจะเป็นเกศบัวตูม นะครับนั่นแสดงว่าลักษณะศิลปะพิมพ์ทรงงานช่างของเกศบัวตูมกับทรงเจดีย์มีส่วนต้องคล้ายกัน ถูกไหมครับถ้าไม่นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดความสงสัยได้ว่าเอออะไรมันเป็นทรงเจดีย์อะไรเป็นเกศบัวตูมนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะต้องรู้อีกว่าเออเจดีย์กับเกศบัวตูมมีส่วนคล้ายกันนะครับมีส่วนคล้ายกันแต่ว่าไม่ได้คล้ายกันทั้งหมดมีเอกลักษณ์เฉพาะออกไปซึ่งบางครั้งเนี่ยในกระบวนการศึกษาเรียนรู้แบบครูพักลักจำหรือกระบวนศึกษาเรียนรู้แบบประสบการณ์ทางการตลาดอาจจะไม่ได้มานั่งแยกแยะว่าเอ๊ะมันเหมือนกันตรงไหนมันต่างกันตรงไหนมาแบ่งแยกกันตรงไหนนะครับซึ่งการแบ่งแยกนี้มาแบ่งแยกกันภายหลังหมดนะครับการแบ่งแยกในที่นี้มาแบ่งแยกกันภายหลังทั้งนั้นแต่เดิมก็คือการเล่นตามๆกันไปเห็นและเล่นหาแบบตามๆกันไปและยอมรับแบบตามๆกันไปนะครับในกระบวนการแยกแยะศิลปะพิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยจริงๆเป็นบทบาทผ่านสื่อในอดีตตั้งสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับอาจจะว่าไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปีตั้งแต่สมัยอาจารย์ตรียมฮวายเองเนี่ยท่าน เขียน งานเขียนของท่านท่านแยกแยะไว้ชัดเจนแต่บางครั้งเราไม่ได้เอามาศึกษาแยกแยะจดจำกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงอยากจะบอกว่าวันนี้ พิมพ์ที่ขึ้นจออยู่นี้ ผมเคยพูดว่าเกือบจะเห็นองค์เดียว นะครับจนกระทั่งวันนั้นพี่นาถพูดอะไรบอกเฮ้ยของพี่ก็มี ถ้าสมาชิกจำได้พี่นาถยังบอกว่าเฮ้ยของพี่มีตั้ง เจ็ดแปด องค์ ใช่ไหมฮะเจ็ดแปดองค์ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ย้อนถามแกอีกตอนคุยกันทางโทรศัพท์แกบอกเฮ้ยของพี่มีองค์เดียวที่บอก เจ็ดแปด องค์มันคนละพิมพ์กันคนละเรื่องกันอันนั้นมันเป็นพิมพ์อ่าซึ่งพี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับนะองค์นี้เกศบัวตูมองค์นี้จะเป็นองค์แรกที่ผมจะชี้ให้เห็นนะครับจะเป็นองค์แรกที่จะชี้เห็นว่า พิมพ์เกศบัวตูมแม่พิมพ์นี้ถือได้ว่าเป็นแม่พิมพ์ A ของเกศบัวตูมแต่ในเอกสารผมจะยังไม่ยืนยันไม่เขียนว่าจะไม่แบ่งแยกว่าอันไหนเป็นพิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์สามพิมพ์สี่อันไหนเป็น A B C D ผมจะไม่แบ่งแยกไว้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะมายืนยันแบ่งแยก นะครับเพราะในนั้นเนี่ยผมเองระบุไว้ว่าพิมพ์เกศบัวตูมจากการศึกษาจากประสบการณ์จากการแยกแยะโดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ย ผมยังนำเสนอไว้เพียงประมาณหกแม่พิมพ์ นะครับหกแม่พิมพ์ซึ่งในหกแม่พิมพ์นี้ก็ยังยืนยันว่าสามารถแบ่งได้เป็นสามไซส์ ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์ย่อมไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์ย่อมไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์ย่อม ซึ่งในความเป็นจริงน่าจะมีมากกว่าหกแม่พิมพ์แต่ผมนำเสนอไว้แค่นั้นและมันเป็นเรื่องแนวคิดทฤษฎีมันไม่ใช่เป็นเรื่องยืนยันฟันธงว่าต้องมีแค่นี้จึงไม่แบ่งแยกว่าอันไหน A B C D นะครับแต่เหตุที่เราเอาพิมพ์นี้มาขึ้นนำเสนอบอกว่าน่าจะถือได้ว่าเป็นพิมพ์ A ก็เพราะว่าหนึ่ง เป็นแม่พิมพ์เล่าถึงประวัติองค์นี้นิดนึงก่อนนะครับ องค์นี้เคยพูดถึงไว้เหมือนกันว่าเดิมทีเลยพระองค์นี้นะครับถูกตีว่าเก๊ เดิมทีเลยถูกตีว่าเก๊เสียดายวันนี้พี่จำไม่ได้อยู่พระองค์นี้เข้ามือพี่จำสมัยก่อน นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ที่ท่านมนตรีพงษ์พาณิชย์แล้วหายจากท่านมนตรีพงษ์พาณิชย์ผมไม่แน่ใจว่าไปอยู่ที่ใครบางคนบอกว่าซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า บางคนบอกว่าท่านมนตรีพงษ์พาณิชย์เนี่ยช่วงที่ท่านเป็นโรคร้ายเนี่ยท่านใช้พระสมเด็จองค์เนี้ย หรืออาจจะเป็นองค์อื่นก็ได้ นะครับทั้งขูดทั้งฝนทั้งแช่ทั้งดื่มทั้งกิน นะครับโดยเชื่อว่าอำนาจพุทธคุณเนี่ย จะฉุดรั้งชีวิต ของท่านได้ ซึ่งเป็นความเข้าใจเป็นความเชื่อที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่ง เราจะเห็นว่า สติปัญญาทางโลกของคนระดับรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์หลายหลายกระทรวงนะครับสติปัญญาทางโลกเนี่ย ไม่สามารถเอามาใช้ได้ในทางธรรมหรือแม้แต่จะเป็นวาระสุดท้ายในชีวิต นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วไม่ควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเชื่อว่าเอาพระสมเด็จมาขูดกินแล้วมันจะหายจากโรคนะครับนะครับไม่ควรอันนี้เราขอขออนุญาตเราไม่ได้ก้าวล่วงท่านซึ่งล่วงลับไปแล้วนะครับแต่ว่าบางการเรากำลังพูดถึงเรื่องของข้อความน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโลกโลกธรรม นะครับพระองค์นี้ สุดท้ายเนี่ยนะครับไปอยู่ท่านมนตรีเดิมเลยครั้งแรกเลยเนี่ยเข้าตลาดมา เขาบอกพระองค์นี้ เก๋ ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งพระองค์นี้สวยเกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีพระสวยเกินไปก็น่าจะหนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนกันนะ <laughs> อาจจะถูกพยากรณ์ว่าเก๊ได้นะครับผมด้วยเหตุผลเพียงว่าหนึ่งสวยเกินกว่าเหตุสอง พระองค์นี้เนื้อหามวลสารจัดจ้านเกินกว่าปกติ ใช้คำว่าเนื้อหามวลสารจัดจ้านเกินกว่าปกติ นะครับเพราะฉะนั้นในข้อเขียนของผมนำเสนอว่าเกศบัวตูมส่วนใหญ่ที่พบเห็นส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มักจะเป็นประเภทเนื้อจัด มักจะเป็นประเภทเนื้อจัด นะครับและมวลสารเนี่ยจะมาก ครบเครื่องหรือมีสัดส่วนปริมาณมวลสารที่พบเห็นในวัดระฆังด้วยกันเนี่ยในเกศบัวตูมเนี่ยมวลสารจะเยอะ นะครับครบไปหมดอะมวลสารหลักทั้ง กากดำอิฐแดงกรวดเทาก้อนขาวนะครับหรือจะมีมวลสารร่วมอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ปรากฏในเกศบัวตูมองค์นี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเอาแว่นขยายมาจับดู นะครับจะเกิดความรู้สึกแตกต่างจากที่เคยเห็นในวัดระฆังพิมพ์พระประธานองค์อื่น พิมพ์ทรงเจดีย์องค์อื่นพิมพ์ฐานแซมองค์อื่น หรืออาจจะรวมถึงพิมพ์เกศบัวตูมบางองค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นปั๊บ ผู้พิจารณาจึง มันจะใช่เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เอ๊ะมันต้องเก๊นะอ่านะครับเพราะฉะนั้นถามว่า ในกระบวนการศึกษาเรียนรู้จากประสบการณ์เนี่ยนะครับกับการ ศึกษาเรียนรู้แบบที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นในอนาคตแม้แต่ในโครงการศึกษาอบรมของเราเนี่ยเราก็ยังไม่ได้จัดทำเป็นหลักสูตรตายตัวว่าจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ นะครับเพราะมันยังเป็นเรื่องเฉพาะของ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 เราอยู่นะครับนะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะหากเรามีกระบวนการศึกษาเรียนรู้ ที่ถูกต้องจริงๆเป็นขั้นเป็นตอนจริงๆเนี่ยเมื่อเห็นความแปลกแยกแตกต่างในความเป็นจริงในความเหมือนในทางศิลปะพิมพ์ทรงแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะต้องไปทึกทักเอาว่าความแปลกแยกแตกต่างเนี่ยคือความผิดไปจากสิ่งที่เราพบเห็น นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้เริ่มต้นจากการเก๊ก่อนอ่าเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงแท้ล่ะเมื่อได้มาพิจารณากัน เรื่อยๆคนหลายๆคนมาเริ่มพิจารณา บางทีอาจจะเริ่มเก๊ตั้งแต่คนแรกที่พิจารณาไม่ใช่คนแรกที่ซื้อหามา คนแรกที่เข้ามาเห็น คนที่สองมาดูเฮ้ยมันก็ดีนี่คนที่สามมาดูเฮ้ยมันยังไงตะแม่งตะแม่งคนที่สี่มาดูเฮ้ยใช่นี่คนที่ห้ามาดูดีนี่คนที่หกดูดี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 จนกระทั่งในสุดพระองค์นี้ก็แท้ตามความเป็นจริง ไอ้คำว่าแท้ตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับก็เพราะหมายความว่า มีพระสมเด็จบางองค์ที่ ไม่แท้แต่กลายเป็นแท้ ซึ่งผมจะเรียกว่าแท้ตามความไม่เป็นจริง เพราะลงมติเห็นพร้อมกันว่าแท้ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยพระสมเด็จบางองค์ที่พวกเราศึกษากันหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ย บางครั้งผมต้องมานั่งสมาธิพิจารณาว่ากูเพี้ยนไปหรือเปล่า นะครับ บอกตรงๆว่าไม่เพี้ยนยังไงก็ไม่เพี้ยน เราเห็นอย่างหนึ่งแต่อีกเก้าคนเห็นอย่างหนึ่ง นะครับ ไอ้เก้าคนมันก็เป็นคนที่ชำนาญเหมือนกันนั่นแหละ แต่ความเห็นของเก้าคนต้องถูกของเราต้องผิด นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าขณะนี้เรากำลังพยายามที่จะให้เกิดกระบวนการการศึกษาเรียนรู้และยอมรับร่วมกันนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะให้เกิดความคิดที่แปลกแยกแตกต่างกันไปนะครับทีนี้ประเด็นของพิมพ์เกศบัวตูมเนี่ยนะเป็นประเด็นที่จะคล้ายคลึงกันลักษณะอย่างที่ผมว่ามากที่สุด นะครับเพราะหนึ่งเกศบัวตูมโอกาสเห็นน้อยกว่า พระแท้เนี่ยน้อยกว่า เห็นน้อยกว่า นะครับและมีความแปลกแยกแตกต่างมากกว่าพิมพ์อื่น นะครับเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ค่อนข้างมีปัญหา นะครับยกเว้นแต่ว่าพระองค์นั้นจะเป็นพระที่มีสภาพการใช้เกิดธรรมชาติชนิดที่เรียกว่าเลี่ยงไม่ได้หนีไม่ออก นะครับเลี่ยงไม่ได้หนีไม่ออกนะครับนะซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณเดือนกว่าๆหรือเกือบสองเดือนที่แล้ว มีเซียนภาคตะวันออกคนหนึ่ง ถือพระพิมพ์นี้ จากเจ้าพ่อภาคตะวันออกมาที่ผม องค์หนึ่ง สภาพเดียวกันเลย นะครับแบบเดียวกันเลยเนื้อเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลยเหมือนกันเลย ซึ่งพระองค์นั้นไม่ผ่านการใช้เหมือนกันนะครับ พระองค์นั้นยังไงก็แท้ยังไงก็แท้ แต่พอเข้าตลาดเซียนปัจจุบันก็ไม่ไม่มีใครกล้าตัดสินใจอาจจะเป็นเพราะหนึ่งราคาเขาเปิดสูง ราคาเปิดสูง ราคาเปิดถึงสิบล้านเป็นหลักสิบ นะครับหลักสิบซึ่งจริงๆพระองค์นั้นน่ะเป็นอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์น้องขององค์นี้ แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วผมพยายาม follow พยายามตามก็ โทรศัพท์ก็โทรไม่ติดไม่รู้มันจะเป็นตายร้ายดียังไงนะครับเหมือนกันหมดเลยซึ่งก่อนหน้านี้ผมพยายามจะโทรตามจะเอามาให้ดูกันให้ได้เลยจะเอามาให้ดูกันให้ได้ซึ่งถ้าติดต่อได้เนี่ยยังไงมันก็ต้องมานะครับเป็นเซียนภาคตะวันออกรุ่นน้องซึ่งมีชื่อชั้นอยู่ในวงการนะว่างั้นแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกนะครับนะเสียดายว่าถ้าเอามาได้จะได้เห็นเลยว่าที่ผมบอกมันแตกต่างกันไงมันมวลสารมันเยอะมากครับพระเนี่ยมวลสารเยอะแล้วมันลึกติดคมชัด จมูกปากจะติดมากกว่าองค์นี้ด้วยซ้ำไปพระองค์นั้น แต่สรุปแล้วผมไม่แน่ใจว่าเขาขายกันได้ไหมแต่ผมได้ยินมาว่า มีคนผจญภัยมีคนจะผจญภัยเป็นหลักล้านต้นๆสักล้านเศษๆสองล้านไม่เกินนี้เห็นว่าอย่างนั้นจากราคาสิบล้านเขาบอกผจญภัย ผจญภัยซื้อแบบผจญภัยเป็นอินเดียนาโจนนะครับผมก็ในที่สุดเราก็ไม่รู้ว่ามีการซื้อขายกันหรือเปล่าเอาละครับผมทีนี้เรามาดูว่าพิมพ์ A พิมพ์นี้อะไรที่เป็นพิมพ์ A นะครับบางคนดูจุดเดียวเลยว่าโอเคถ้าเป็นพิมพ์นี้จะต้องดูตรงนี้ นะครับรอยบุ๋มรอยบากรอยถากรอย เหมือนอ่าที่หัวเข่านะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะมีมีพระพิมพ์นี้อยู่ในวันนี้ นะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระพิมพ์นี้หรือเปล่ามีอยู่นะครับซึ่ง พระพิมพ์นี้ก็เป็นพระที่มี เก๊มากที่สุดองค์หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะดูตำหนิตรงนี้อย่างเดียวนะครับดูตำหนิตรงนี้อย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้ว พระเก๊เขาก็ทำ ในตำแหน่งเดียวกันนะครับในตำแหน่งเดียวกัน เพราะนั้นถามว่าเราจะไปดูตำหนิเฉพาะรอยบุ๋มรอยบากรอยถากที่หัวเข่าในส่วนของใต้หัวเข่าขวาขององค์พระอย่างเดียวไม่ได้ นะครับแต่รูปพรรณของพระพิมพ์นี้นะครับปรากฏรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนหมดรวมทั้งหน้าตาด้วยในองค์ที่ติดเนี่ยผมบอกได้เลยว่า หน้าตาก็ติดเชิญนะครับเชิญครับ ก็ยังมีมาเพิ่มอยู่นะครับแต่คงยังไม่ครบตามจำนวนห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ที่แจ้งไว้โดยประมาณประมาณสักห้าสิบท่านนะครับ นะครับครับผมทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าพระแม่พิมพ์เนี้ยนะครับแม่พิมพ์นี้ ลักษณะเฉพาะของเกศบัวตูมที่ผมจะขออนุญาตคุยรวมๆเลยนะครับก่อนนะครับเกศบัวตูมเนี่ยจะเป็นแม่พิมพ์นอกเหนือจากเนื้อหาที่ผมเรียนว่าส่วนใหญ่แล้วจะพบเนื้อหาแบบเนื้อจัด แม้แต่สีสันวรรณะผิวพระก็มักจะเข้มข้น ตามเฉดสีของแต่ละองค์ เช่นประเภทเนื้อน้ำตาลนะครับก็จะเป็นน้ำตาลขอเอ่อลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมีจะมีองค์ที่ พิมพ์เดียวกันไปมาอีกทีไม่ใช่ อ่าอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยจะเป็นเนื้อลักษณะเนื้อน้ำตาลก็จะน้ำตาลเข้มนะครับถ้าเนื้อเหลืองก็จะอมเหลืองค่อนข้างชัดเจนนะครับ เคุณลักษณะของเกศบัวตูมส่วนใหญ่ที่พบเห็นมักจะเป็นอย่างนี้นะครับเอากลับมาที่รูปเดิมนิดหนึ่งนะครับสองเกศบัวตูมจะเป็นพระที่มีมิติความหนาเป็นพิเศษเป็นส่วนใหญ่ เกศบัวตูมจะหนา ทรงเจดีย์ว่าหนาแล้ว นะครับ ทั่วไปเนี่ยทรงเจดีย์จะหนามากกว่าพิมพ์ใหญ่ โอกาสที่เราจะพบพระหนา ในวัดระฆัง หนึ่งเลยทรงเจดีย์แต่ที่หนากว่าคือเกศบัวตูมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเจอพระเกศบัวตูมหนาเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจพึงรู้สึกว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีเลยเออองค์นี้หนา นะครับหนาเอ่อถ้าเกศบัวตูมบางเกินไปบางทีก็อาจจะถือว่าเป็นคุณสมบัติที่อาจจะด้อยไปก็ได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ทั้งหมด คือความหนาโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมไม่ได้วัดมาให้เห็นเพราะมันคงไม่เกิดประโยชน์มาดูแล้วว่าหนากี่มิลหนาเท่านั้นมิลเนี่ยมันคงไม่ได้หรอกนะครับเพราะมันคงไม่เท่ากันนะนะครับคงอยู่ในส่วนประมาณการว่าหนากว่าพิมพ์อื่นๆก่อนสอง หลายท่านคงเคยได้รับรู้เรื่องราวของพระ บางติดลึก พระหนาติดตื้น ขออนุญาตครับ คงเคยเคยทราบใช่ไหมครับว่า พระบางติดลึกพระหนาติดตื้น พอจะนึกภาพออกไหมว่าเหตุผลอะไร พระบางจึงติดลึกพระหนาจึงติดตื้น พระหนึ่งองค์นะครับ ในแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ย นะครับ แน่นอนตัวแม่พิมพ์มันยืดหดไม่ได้ ตัวแม่พิมพ์นะครับมีมิติอยู่ขนาดไหนก็มีความมีมิติเดิมอยู่ขนาด